สวัสดีครับ EP ที่ 177 พื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารเดือน 3 ปีฉลู ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนาย เราอ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิง สามารถเพิ่มเพื่อนทาง QR Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด 1,008 ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง สามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนาย ถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกน QR Code ที่มุมล่างขวา หรือสมัครสมาชิก สำหรับสิทธิพิเศษของผู้สนับสนุน สามารถเพิ่มเพื่อนที่ LINE ID 0619642519 แล้วแสดงการสนับสนุน สามารถสอบถามดวงชะตาเพิ่มเติมได้ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทาง LINE จะแถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตาพร้อมคลิปการเขียนแผนที่ และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารเดือน 3 ปีฉลู เป็นคนที่ดวงชะตามีโชคลาภที่จะได้ทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นมรดก หรือมีโอกาสดีๆมาให้ฉวย หรือการถูกหวยรวยเบอร์ มีความมั่งคั่งร่ำรวยดี มีความภาคเพียรเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร มีรสนิยมสูงรักศักดิ์ศรี จะอยู่กับความผาสุกการสังคมที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ ผู้ใหญ่เอ็นดูให้การสนับสนุน เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ชีวิตคู่เริ่มต้นดีจบไม่ดี ต้องเลือกคู่ให้ดีนะครับ เรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ ต้องระวังเรื่องของขาและระบบทางเดินหายใจ ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่ 4 ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ 3. สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ 4. ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ คราวนี้เรามาดูช่วงดวงตกทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปี มีช่วงดวงตกช่วงไหนบ้าง เริ่มต้นจากอายุ 12 ถึง 13 16 ถึง 17 31 ถึง 32 34 ถึง 35 49 ถึง 50 75 ถึง 76 79 ถึง 80 94 ถึง 95 และ 97 ถึง 98 ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมันไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิด ให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง 6 มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะ อยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดี แม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น หรือหาช่วงจังหวะในการทำธุรกิจ สามารถตรวจดวงกับผมได้ที่ LINE ID 0619642519 ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ